โอ้โห น่ารักอุ้ยมันน่ารักไปหมดเลยอ่ะ โอ้ย มาเบลน่ารักมาก โอ้ยตายตายโอ้ย โอ้โห
Avec ma voix qui segmente, je commence toujours.
สวัสดีครับพบกับ Overload คนอย่างเรานะครับ วันนี้เราจะมา reaction เพลง MV ใหม่ล่าสุด ซึ่งปล่อยมาประมาณ 8 วันแล้ว ชื่อเพลงชื่อว่า เอ๊ะ ของนุนิวนะคะ feat กับพี่ Tan Lipta ด้วย แล้วพี่ Tan Lipta ก็คือเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นคนแต่งเมโลดี้ด้วย ก็เราเคย reaction เพลงนุนิวไปแล้วประมาณ 2 เพลง ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เพลงนี้จะเป็นอีกเพลงนึงที่มา react แต่เพลงก่อนนั้นเราไม่ได้ react ต้องขอโทษด้วยนะคะอ่ะก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตาม reaction อื่นๆด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาดู MV ตัวนี้กัน ซึ่งโอ้โห เปิดมาแล้วแบบสีชมพูแบบหวานมาก โอ้โห ชุด อุ้ย สีมีความแบบว่ายุค 90 นะ มีความผสมผสานสี อุ้ย มีความผสมผสานสีแบบหลายๆสี อุ้ย อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวนะ มาเบล มาเบล มาเบลเล่นเป็นนางเอก MV อุ้ย มาเบลน่ารักมาก อุ้ย เป็น ratio แบบจัตุรัส เป็นแบบเลนส์กล้อง อุ้ย สังเกตว่ากิฟของมาเบลมีความแบบว่าเป็น sport girl นะ
ชอบมากอดชอบมาชมว่าเรานั้นน่ารักชอบมาหยอกชอบมาบอกว่าคิดถึงอยู่
น่ารักอุ้ย เออ โอ้ย มันน่ารักไปหมดเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตาย
มี something แน่เลย
อ๋อ
เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ
โอ้โห เฮ้ย ลุค ผมเทา โอ้โห แบบ ดูแบบร็อกแบบมีความร็อกอยู่อ่ะ
ฉันว่ามันเอ๊ะยังไงนะ
rockstar แบบ โอ้โห
ได้เตรียมหัวใจเป็นที่วาง
โอ้ย โอ้ย กราฟิกน่ารักมาก
เป็นคนพิเศษของเธอ
โอ้โห
เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่า
อุ้ยกราฟิกน่ารักจริงวะ อุ้ย มีความคาวาอี้อ่ะ
นะ
เออ
เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้
<laughs> โอ้ยตายน่ารักไปหมดแล้ว โอ้ยตาย
เป็นแฟนของเธอ
โอ้ยอยากได้ตัวติด โอ้ยน่ารัก โอ้ยเรา transition เป็น หัวใจอ่ะ โอ้โห เปลี่ยนชุด อุ้ยพี่แทน เออท่อนแรป
ใช่ไหมพี่ลูบหัวเอาหน้ามาใกล้
โอ้โห
ใช่
วิ อุ้ย MV ดีอ่ะแบบมีความน่ารักมากแล้วแบบ สีสันสวยอ่ะ
ไปใจ แล้วพี่คิด
เออ transition
แน่พี่แน่ใจใช่ไหมแน่นอนของแท้ทรงนี้ไม่ต้องกลัวมีใจให้ชัวร์ลุยเลยครับน้องที่พี่จะรอดูตอนเปิดตัวชอบมากอด
โอ้โห
เรานั้นน่า
โอ้ย
ชอบไม่ยอมชอบ
มันเบลน่ารักมากโอ้ยตายตายโอ้ย โอ้ย โอ้ยน่ารักอ่ะ แต่ฉันจะ ใจ เอ๊ะฉันในนะโอ้ย MV นี้น่ารักจัง เธอของเธอ เออชอบอ่ะชอบท่าเต้นอ่ะ ไม่แต่ใดๆคือแบบ MV ดีจริง ของเธอ เว้ยชอบ transition จริงๆนะ transition มันให้เอกลักษณ์จริงๆเลยอะ เออ ใจ เธอไว้ ฉันเป็นคนพิเศษของเธอ เอ๊ะเอ๊ะเนี่ย เขาจัดไฟสตูแบบมีความกลางวันกลางคืนด้วยนะเนี่ยโอ้โหพี่แทนนะ เนี่ย ให้ feel แบบบาร์บี้มากดรีมแลนด์มากโอ้ยคู่นี้น่ารักจริง เออ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวนะยังไงนะอย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ เออ โอ้ย โอ้ย น่ารักโอ้ยเอ้า เอ้าสรุปคือ <laughs> สรุปคือกลายร่างเป็นแมวเหรออุ้ยไอ้ตะคำขมู อุ้ยแมวใครอ่ะอย่าบอกนะว่าแมวพี่แทนแมวใครอ่ะ อุ้ย Directed ที่ชาที่พี่ตัว ที่กำกับ MV ของ Last One หรือแบบของพี่สิงโตอย่างเงี้ยของ Atlas อย่างเงี้ยเฮ้ยก็ว่าอยู่ว่ามันมีความคุ้นๆกับเรื่องของการใช้ transition หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแบบ หรือการที่เขาแบบดีไซน์art มันมีความแบบเหมือน บ้านตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยแบบพวก setting อ่ะเอออ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ยนุนิวน่ารักมากเอาจริง DMD Music เอ้ยเขาเปิด Line Music จบไปแล้วนะสำหรับ MV เอ๊ะ ของนุนิว feat กับพี่ Tan Lipta นะครับก็ฝากด้วยนะสำหรับ MV ตัวใหม่แล้วก็วี MV ของพี่ตั๋วด้วยฝาก พี่ตั๋วด้วยนะคะก็ฝาก reaction นี้ด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะ